สวัสดีทุกคนค่ะ ชาว YouTube มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินตำบักหุ่งจ้า ผักแกมก็มีกระเฉดน้ำถั่วบักเขือกับบักเขือพวง แล้วก็มี แล้วก็กุ้งเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้าแซ่บนำกัน มืดนะจักหน่อยขออภัย เดี๋ยวค่อยไปเอาเทียนมาจุดก่อนมันมืด <laughs> ได้บรรยากาศ <laughs> เทียน จุดไปสั้นล่ะพี่น้องเอ้ย มันหอมดี มะเขือพวง มะเขือเปราะ มะเขือขืน กินได้ดีนะคะ ฆ่าพยาธิ มะอึลูกเหลืองๆเป็นขนๆน่ะ ใส่ตำบักหุ่งแซ่บๆ กลับไปเมืองไทยพี่น้องอยากได้หอยดอง หอยแมงภู่ดองนะคะ กับบักอึ ใส่ตำบักหุ่งกินแซ่บๆ เอาหัวบังหลอดไฟก่อน กินแซ่บไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อาหารโปรดข่อยพี่น้อง อย่าถือสาข่อยเด้อ ข่อยมักแฮงหลาย ตำบักหุ่งจ้ะ
Onko minun kaveri siellä? Onko live-video?
กุ๊กอะ ฮะ
Onko live-video?
No YouTube. <laughs> Come here. Say hi YouTube friend.
Ei voi. Ei voi tekee tämä.
ว่างเล่นเกม ขอบคุณเพื่อนสาวค่ะ เอาผักมะละกอมาให้กินด้วยค่ะ ยกมือท่วมหัวสาธุอนุโมทนาสาธุบุญน้ำเฮ็ดบุญน้ำหมู่เสร็จแล้วก็ไปเฮ็ดบุญอันบวชชีพราหมณ์อีกต่างหากพี่น้องอุ้ยจังแม่น กลับไปเมืองไทยต้องได้เจอกัน จุดเทียนบ่พอเป็นตาสว่างพี่น้อง <laughs> เขือพวง กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บดีจ้ะ ยามอยู่บ้านแล้วบ่มักกินผักก็ได้ ยามมาอยู่หม่องมันอึดอดอยากนี่ อยากกินว่าซาน
Ha ha, siellä lepää.
โอ้ ตกใจอ้วนเอ้ย ตื่นบ่หมู่เจ้า
Jaromir Jagr. Hieno maali. Hieno.
มาอยู่ฟินแลนด์5 ปีบ่เคยเห็นขอทานพี่น้อง ไปซื้อของในห้างว่าหันนี่ คนต่างด้าวมายืนอยู่หน้าห้าง ง้างขอเงินคนโอ้ย ขอเฮา2 ยูโร ดีนะข่อยบ่มีเงิน ข่อยมีเงินข่อยจกให้ ข่อยบ่มี ข่อยก็เฮ็ดจั่งซี้ข่อยบอกบ่มี ให้เฮาบัดนี่ เออ เฮาบ่มีเงินให้เฮาแหมพี่น้อง ขอทานนั่นแหมเว้าใส่เฮาอันบ่ดีแหม โอ้บอกอันนี้ โอ้ยเป็นบุญแฮงหลายเฮาบ่มีเงินให้ คันให้ไปก็เสียดายเงินคนแบบนี้บ่ให้ดีกว่า จ้าอีหลี <laughs> ผู้ลางคนบอกมืดจักกินอิหยังหรอกบ่เห็นนำ <coughs> ตำบักหุ่งจ้ะ ไฟมันบ่คือบ้านเฮา มันบ่สว่างคือบ้านเฮา ครับ มาแล้ว จอมก่อกวน จอมก่อกวนข่อยซะเบิ่งเด้อ อันบ่เมามันบ่กวนเด้ บ่ออกเด้กล้องอ่ะ คันบ่เมาอ่ะ <laughs> กินไหม
Häh?
Haluatko mä antaa?
Maista?
อืม
No en.
ไม่คือเอ็ด
Hyi.
เฮ้ยเพิ่นนะ <laughs> เฮ้ยอ้าปากใส่เฮ้ย ปลาหมึก ปลาหมึกแห้งหมูไหมาทอดแล้วบ่ได้กินพี่น้องรู้สึกว่ามันเหม็นเหม็นเหม็น
Onko ikinä syönyt purukumi?
อืม
Onko?
Joo, puru.
Joo, ihan sama maku.
Niinkö?
Mm. Niinkö? Mä kysyin, onko sä syönyt purukumi.
Minä en, ei oo sama. I don't think so, darling. It's not same.
No on vähän sama.
No. อืม เวลาเบิดแล้ว